สวัสดีค่ะ วันนี้ Open Road ก็มีรถ City Car สภาพดีมานำเสนอหนึ่งคัน คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง ขับสนุกสไตล์อเมริกัน นั่นก็คือ Chevrolet Cruze ปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ มาชมบอดี้ด้านหน้ากันเลยนะคะ ฝากระโปรงของเขาก็จะมีเส้นสายที่นูนมีความชัดเจนนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบสองชั้นขนาดใหญ่ค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ถัดกันมาในส่วนของกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และตัดกับขอบประตูนะคะ เป็นขอบโครเมียมค่ะ ในส่วนบอดี้เป็นทรงซีดานมาด้วยสีดำนะคะ และริ้วรอยรอบคันคือน้อยมากๆ เพราะว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ บอดี้ด้านหลังก็ดูทันสมัยนะคะ ในส่วนของตรงกลางตัดด้วยคิ้วโครเมียม และด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด ภายในห้องเก็บสัมภาระก็กว้างมากๆค่ะ มาต่อกันที่ดีไซน์ภายในห้องผู้โดยสาร โดดเด่นด้วยการออกแบบสไตล์ Dual Cockpit คล้ายคลึงกับ cockpit ของห้องผู้โดยสารนักบิน เน้นความสมดุลของการดีไซน์ การดีไซน์ภายในมาด้วยสี two-tone สีดำสลับกับสีน้ำตาล อย่างเบาะของเขาดูสวยงามมากๆ มีปีกอกกระชับมาให้ด้วย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็มาด้วยสี two-tone เช่นกันค่ะ และคอนโซลกลางมีหน้าจอมาให้ ถัดกันมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์ และในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดค่ะ ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถปรับโหมดต่างๆได้ และมี cruise control มาให้ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้ เพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางมากๆค่ะ การดีไซน์ก็สวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าเลย อย่างเบาะของเขาก็มาด้วยสี two-tone เช่นกัน สีดำสลับกับสีน้ำตาล นั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลย ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์มากๆ ภายในใหม่และสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ แถมราคายังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ